เอ้ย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 ยังไงก็ตามทันหรือเปล่า ต้องตามทันดิ ปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีแล้ว เหลืออีกคันหนึ่งเหลืออีกคันหนึ่ง เหลืออีกคันหนึ่งเหลืออีกคันหนึ่งสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer และวันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifter เฮ้ยเสียงกระเส่าเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยสบายแล้วเมื่อวานมันฝนตกแรงมากแล้วคือผมขับรถตากฝนกลับบ้าน วันนี้เลยเหมือนจะแบบแอบเป็นหวัดนิดนิดนึงนะ เออก็วันนี้นะครับผมเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยนะครับ นอกจากจะ re-rank มาแล้วเนี่ย ยังมีรถเข้ามาใหม่ครับ แม่งเป็นรถแบบ อย่างเท่อะทุกคนดูดิ มีสาม skin มีสามสีในคันเดียวอะ What the fuck รถที่อะไรครับ มีสามสีในคันเดียว ไม่มีครับเซิร์ฟในเซิร์ฟนี่คันนี้สุดๆแล้วนะครับผม
อีตอแหล
เสียอย่างเดียวล้อไม่สวยนะ ที่เหลือสวยหมดยกเว้นล้อนะ ล้อไม่สวย โอเคครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Galaxy Light คันนี้นี่แหละนะ หรือเรียกเรียกว่ารถอุลตร้าแมนนั่นแหละนะ เออไป เราไปดูค่า stat ค่าสถานะของมันกันเลยดีกว่า ไป โอเคครับสำหรับเจ้า Galaxy Light คันนี้นะครับผมดูค่าอันเนี้ยกราฟดูกราฟของมันนะ มันจะเน้นไปที่ power turn แล้วก็ entrance นะครับแล้วผมแล้วก็ค่า speed แล้วก็จะฉีกค่า speed ไปนิดนึงนะฮะโอ้โหแล้วก็ส่วนค่า drift กับค่า thruster เนี่ยค่อนข้างกากนะครับผมนะ <laughs> ก็คือว่ามันก็กลางๆอะนะครับผมถือว่าสมดุลสมดุลนะครับผมนะ ส่วนคุณสมบัติพิเศษของมันนะครับ รับ N-Tank หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวิทันทีความเร็วสูงสุด mini boost บวก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร และ mini boost power บวก สี่ ถ้าอยู่หลังอันดับแรกเอฟเฟกทั้งสองจะคูณสอง What the fuck เอ้ยสมมติเราเราขับตาม สมมติเราไม่ได้ที่หนึ่งเลยนะ สมมติเราไม่ได้ที่หนึ่งนะ N-Tank เราจะแบบเป็น สองเปอร์เซ็นต์เราจะเพิ่มทุก สองเปอร์เซ็นต์ต่อต่อวินะ แล้วก็ mini boost mini boost เนี่ย ความเร็วจะบวก สาม สามกิโลเมตรเลยนะ mini boost อ่ะ เออ จาก หนึ่งจุดห้า เป็น สาม เลยนะ เออ มันเพิ่มมาอีกหนึ่งมันมันเพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า ไง แล้วก็ mini boost power นะครับ บวกอีก สี่ บวกบวก สี่ ไปแล้ว ถ้าคูณ สอง อีกเป็นบวก แปด What the fuck ไอ้สัตว์โคตรแรง ไอ้เหี้ยโกงยังวะ เฮ้ย โอ้ ต้อง nerf มันหน่อยแล้วเฮ้ย มันโกงไปแล้วครับจานนะ เดี๋ยวดูก่อนมี skin มาเฮ้ย มันมี skin ด้วย
ว้าว
โอ้โห เอส เค skin อย่างเท่ จ้าบเลยพี่ เฮ้ย มันเหมือนเป็น skin แบบโอ้โหเฮียโคตรเท่อะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดูปรับแต่งกันก่อน ปรับแต่งนะครับ ผมจะเน้นไปทางซ้ายนะครับผม เอาง่ายๆซ้ายหมดเลยนะ เนี่ยซ้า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 ยหมดเลยครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะเออ พูดเยอะทำไมเจ็บคอนะครับผมซ้ายหมดเลยนะ ส่วนรถคันนี้นะครับผมผมจะบอกว่ามันโดน nerf นะครับจากเซิร์ฟจีนอ่ะเออเพราะว่า มันเหมือนมันข้าม patch มาเลยอันเตอร์อุลตร้าแมนที่เพิ่งจะเข้า Speed Drift ได้ไม่นานเลยนะเซิร์ฟจีนอ่ะเพิ่งจะเข้า คิว คิว Speed ได้ไม่นานแล้วอยู่ดีก็เอามาเข้าเซิร์ฟไทยเลยก็เหมือนแม็กลาเรนแหละ nerf มาแต่คันนี้ก็น่าจะ nerf ไม่เยอะ มันอยู่อันดับหกของตารางนะเว้ยตอนเนี้ยเออแต่ว่า มันก็อยู่เหนือออปติมัสใช่ปะล่ะเออแล้วแต่ว่าแต่ผมว่ามันโดน nerf ไงโดน nerf มาก็น่าจะพอกับออปติมัสแหละนะน่าจะโดน nerf ไม่เยอะนะครับสำหรับคันนี้นะมันสู้ไม่เหมือนแม็กลาเรนแม็กลาเรนโดน nerf เยอะอยู่นะก่อนที่เราจะไปลง rank กันนะครับผมเราต้องมาดูความเร็วของรถคันนี้กันก่อนเลยดีกว่า ขับธรรมดาอยู่ที่อะไรดูดิ ร้อยเก้าเก้าครับโอ้ลดให้ จากสองร้อยลดเหลือร้อยเก้าเก้าพอลดให้ สามร้อยสิบจุดหนึ่ง What the fuck ซี ดับเบิลยู ดิ ซี ดับเบิลยู สองร้อยแปดสิบเจ็ด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อยู่ที่หนึ่ง สามร้อยสิบสี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ไปเราไปลง rank กันเลยดีกว่านะขอลองดูหน่อยดิโซโล่ไปเลยนี่เข้ามาหน้า rank นี่ไม่เสียงดังแล้วนะทุกคนไม่มีเสียงเพลงแล้วนะ จี เอ็ม เขาแก้แล้วนะครับผมนะจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าได้ยินมาให้รีบออกมาไวๆน้องสาวจะดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้มามันกัด ป่วยเอ้ยขา มองพี่ได้เอ้ยวินเตอร์จอร์ดด่านนี้ผมไม่ค่อยช่ำเลยถ้าไม่ใช่แม็กลาเรนกับดีไววินเจอพิมพ์กาวิตี้อย่างนั้นนะเหรอ โอ้โหนี่เจอสตรีมเมอร์ว่ะวันนี้ผมเจอแต่คนดังๆว่ะวันเนี้ย นะวันนี้เราเจอพิมพ์กาวิตี้ครับผมก็เป็นสตรีมเมอร์อยู่ใน YouTube นะครับนะเอ้ยไม่ใช่ YouTube เหี้ยพูดผิดใน Facebook ครับผมเขาก็ stream อยู่ใน Facebook นะครับถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้เลยนะครับชื่อเพจก็นี่ก็เลยก็ตามชื่อชื่อชื่อ ไอ ดี เขาเลยนะครับผมนะโอเค ไปส่วนใครอยากดูผมก็ไปดูได้ครับผม Scouzer นะครับผม เอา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  สแนปดิฟอะไรครับเนี่ยโอ้ยจาน หลบหน่อยหลบหน่อย หลบหน่อยพี่จะบินครับนอน ซีดาเบียดาเบียไป เฮ้ยโหเลิกชนเอากี่บาทเนี่ยเหรอ โอ้ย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 กูเนี่ยเลิกชนกำแพงเอากี่บาท อ้าวมีคนหลุดโค้ง เฮ้ยที่หนึ่งมันมาแล้ว ก็แอบแอบตึงอยู่นะเนี่ย แอบตึงอยู่นะเนี่ย เรายังไม่ได้กด อี ซี ยู เลยว่ะ กดสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวน้อยใจ สี่บ้าองศา ซี ดับเบิลยู ไป ว้าบเฮ้ยเอาว่ะ ตามทันแล้ว โอ้ยตามทันแล้ว โอ้ย ขอปัดหน้าเค้กหน่อย โอ้ย กดผิด
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย มันไม่เข้าทางลัด <laughs> โอ้ยเฮียยังจบเลย มันไม่เข้าทางลัดอาจารย์ โอ้โห แล้วกู ไอ้เหี้ยกูชนเว้า ไอ้เหี้ย โอ้ กูสาตั้งใจชนในสัตว์ ทำหน้าเหงื่อออก ทำหน้าเหงื่อออกใส่กูด้วย มึงไม่เข้าทางลัดอ่ะ โอ้โห ทางลัดเขามีเข้า มึงขับอ้อม โอ้เกิน กูก็ โอ้โห ชนเต็มลำ ล่อเต็มแข้งเลยเมื่อกี้ โอ้ มึงทำกูเสียเซลล์มากเลยเนี่ย มึงรู้ไหมเนี่ย ก็ใครที่อยากฟังเพลงหมากัดเวอร์ชั่นหมาเห่า ก็อย่าลืมไปฟังได้ใน Facebook นะครับ ชื่อเพจ GUUCI GANG Scouzer นะครับ คนนี้เนี่ยเขาชอบร้องเพลงหมากัดเวอร์ชั่นหมาเห่ามากๆเลยนะครับ คนดูนี่ชอบมากๆเลยนะ ขอทุกวันเลยสัตว์ ขอกูทุกวัน พี่แจมร้องเพลงหมาเห่าหน่อย ร้องเพลงหมาเห่าหน่อยนะ โอเค ตอนนี้เราได้เล่นด่านไฮเวย์วันวันแล้วเราไม่เจอคนรู้จักเลยนะ เออ ก็ไม่เป็นไร ดีแล้ว โอเคครับผม เราก็ค่าแฟชั่นก็น่าจะน้อยที่สุดในเกมแล้วนะครับผม แต่ว่าดูครับ ถึงผมจะแต่งตัวจน แต่รถผมแพงนะครับ รถใหม่นะครับ น้อนๆ เออ ดูเนี่ย เห็นป่ะ อ๋อ มาครับ สอง หนึ่ง ไป ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู โอ้ย หลบหน่อย โอ้โห มึงนี่มันจุกจิกจริงๆเลย จุกจิกมากๆเลย นั่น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  จะพากูชนไปด้วย บักฮาครัวมึง นี่ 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 ดู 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 ดูการเข้าโค้งแบบปรมาจารย์ เข้าใจเปล่าไอ้น้อง มันเข้ากันอย่างนี้ เอ้ย มึงจะชนหาป้ามึงเหรอ โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ให้มันได้อย่างนี้ เบียดเหลือเกิน มึงเบียดเหลือเกิน มึงท้าทายอำนาจมืดนะเนี่ย มึงรู้จัก มึงรู้ตัวปะเนี่ย มึงรู้ตัวปะเนี่ย มึงท้าทายอำนาจมืด โอ้เราอยู่ที่สามเลยเหรอเนี่ย คิดว่าอยู่ที่สอง โอ้ย ตาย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  เออ ก็มาดิ เออ ก็มาดิ ศาสตร์ก็มาดิ โอ้จะชนให้ได้เลย จะเบียดกูให้ได้เลย โธ่ ไงล่ะอะอยากจะเบียดกูมากๆอะใครไม่รู้เบียดกูไอ้ Beauty of Time เนี่ยจำได้ แต่ไม่รู้ใคร ไอ้ Beauty of Time นี่แหละ แต่ไม่รู้คนไหน ไม่ได้ดูชื่อ โอเคครับผม เราก็มาอยู่กันตาสุดท้ายแล้วนะ โอ้จากกันไปอีกแล้วไม่อยากจากกันเลย อยากเล่นให้ดูงี้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับผม <laughs> เออ โอเคครับ เอา โซนิกฮิล การรีวิวรถวันนี้ ด่านไม่ซ้ำ ปกติผมไปดูได้เลย ผมรีวิวรถทีไรนะ ด่านซ้ำทุกที แต่วันนี้ด่านไม่ซ้ำครับผมนะ เออ โอเคครับ เป็นอะไรที่แบบ แจ่มมากเลยนะ แจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับผมนะ แฟชั่นเราน้อยสุด แต่เราจะไม่กากที่สุดในห้องแน่นอน ผมรับรอง confirm โดยประสบการณ์ สามสิบ ปีที่ผมเล่น Speed Drifter มานะครับ ผมเล่น Speed Drifter มา สามสิบ ปีแล้วนะ ออกตัวเลยดีกว่าได้ปะ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเนี่ย การออกตัวนะ ดู ดูการออกตัวดี นี่ มันต้องออกตัวช้าๆครับ เพราะให้คนเขาออกตัวเร็วๆไปก่อน ไปแล้ว โอ้ย พลาดว่ะ ไม่เป็นไร ตึงยังอ่ะ เฮ้ย ตึงอ่ะ พวกมึงอย่าตึงดิ เอาเบาๆพอ เบาๆพอ อ้าว กินขอบไปดิครับ ผมบอกแล้ว ให้กินข้าวก่อนมาเล่น Speed Drift เนี่ย ไม่งั้นจะหิวขอบ คันข้างหน้ารถมันโกงไง มันขับแม็กลาเรน สวย โอ้โดนแซงอีกแล้ว โอ้ยพลาดอีกแล้วทุกคน เปิดโหมดเงียบ ข้างหลังมันตามมาแล้ว ไม่อยากแพ้ ไม่อยากแพ้ ว้ายว้ายว้ายโอ้ย โอ้ย กูยังได้ที่สามอยู่ โอ้ย แม่งเอ้ย พลาดเยอะมากเลย ตานี้มีแต่คนเล่นเก่งๆนะครับผม re-rank มา แต่ผมอยากเล่นต่ออ่ะ แถมอีกเกมหนึ่งดีไหมอ๋ออยากเล่นต่ออ่ะ เออแถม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 อีกเกมหนึ่งก็ได้ปะ โอเคมา ตาสุดท้ายของจริงละ อันนี้สุดท้ายจริงๆละ อยากเล่นรถต่อไง รถมันดีจริง เสียอย่างเดียวล้อไม่สวยนะ เออที่เหลือสวยหมดเลยไม่เอาเพนกวินนะ โอ้ กูบอกกูไม่เอาเพนกวิน เนี่ย มึง มึงเหมือนได้ยินกูพูดอะเจอใครก็ได้นาทีเนี้ย ยกเว้นยี่สิบเอ็ดเซฟอะเออ ก็ ตอนนี้ เราจะ เล่นดีๆ เพราะว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าผมไม่เข้ามือรถคันนี้เลยนะ ผมรู้สึกผมไม่ค่อยเข้ามือกับรถคันนี้เท่าไหร่ ส่วนตัวผมชอบแมคลาเรนมากกว่า แต่ก็ทำไงได้ ของมันต้องมี ไปไปลูกไปไปลูกไปลูก ซี ดับเบิลยู ไป ตามไป ตาม ตามไปไม่ต้องสนใจใครทั้งนั้น ตามอย่างเดียว รถเราขับตามแล้วแรงไง รถเราขับตามแล้วแรง ยังไงก็ตามทันเชื่อผม ยังไงก็ตามทัน ยังไงก็ตามทันเชื่อผม เอ้ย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 ยังไงก็ตามทันหรือเปล่า ต้องตามทันดิปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีแล้ว เหลืออีกคันหนึ่งเหลืออีกคันหนึ่ง เหลืออีกคันหนึ่งเหลืออีกคันหนึ่ง ปาดได้เปล่าปาดได้เปล่าปาดได้เปล่า เอ้ยโอ้ขอบขอบเพื่อนรัก โอ้โห เอ้ยแซงนะแซงนะแซงนะ โอ้ โอ้ได้ที่สามเฉยเลยโอ้อุตส่าห์ปาดหน้าเค้กมาแล้ว ขอบเพื่อนรักอ่ะทำไมเพื่อนรักทำมาผมเนี่ยโอ้โห ไม่รักแล้ว จี จี ดับเบิลยู พี แต่ก็ยังดีวะแม่งกูที่สามอีกแล้วไม่ได้ที่หนึ่งเลย อายเขาวะลงดีไหมเนี่ยคลิปเนี้ยนะ ลงดีป่ะวะคลิปเนี้ยไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ได้ที่หนึ่งเลยอะไรวะ โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปรีวิวเอ่อรถอุลตร้าแมนคันนี้นะครับผมนะก็ก็บอกเลยนะมันเป็นรถที่แรงนะเวลาขับตามนี่คือตามยังไงก็ทันนะนะทุกคนนะเออเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นรถคันเดียวที่มีสามสีในคันเดียวกันนะคือแบบ what the fuck คือมึงจะแบบเปลี่ยนสีเป็นไอ้นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรกิ้งก่าเหรอกิ้งก่าอเมซอนเหรออย่างนั้นน่ะเออนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบรถอุลตร้าแมนนี่ก็สามารถไปซื้อได้ในร้านค้านะครับ rate อยู่ที่ประมาณ แปดพัน เพชรนะครับผมนะก็ ไปละสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Scouzer ไว้ด้วยนะครับจะหมื่นผู้ติดตามแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับผมวันนี้ขอลาขอตัวขอลาขอตัวขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย